จะเอาเท่าไหร่ไม่มีปัญหา
นวดก็ไม่ได้เนาะที่อยากได้ชุดชั้นในว่ะ
ใช่ใช่
มีสีแดงไหมครับแบบนี้ <laughs> พยายามล็อกเลยเลยฮะ หาเรื่องเด็กแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้ขอเสียงเบาๆหน่อยนะเกรงใจคนข้างๆเขาวันนี้นะคะอยู่กับใบหยกสตอรี่นะคะหยกอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลนครราชสีมา ใช่ไหมวันนี้หยกพาพี่เลมาซื้อของแล้วก็มากินข้าวด้วยโดยที่หยกจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย
จะเป็นเจ้ามือบ้างงั้น
ถูกต้องแต่มีงบให้แค่
เฮ้ย
4,000 นะ
อะไรนะ
หยกมีงบให้พี่เลแค่ 4,000 บาท
4,000เองเหรอ
ใช่
ตัวนี้ตามใจพี่4,000
ถูกจะ
มันไม่พอไม่พอหรอก4,000ไม่พอหรอก
ไม่พอหรอ
ไม่น่าพอว่ะ
จะเอาเท่าไหร่เอาพูดมาดิ
สัก10,000แล้วกัน
10,000โอเคได้10,000ก็10,000
เออ
ห้ามขาดห้ามเกินเอ้ยขาดได้แต่ห้ามเกินเข้าใจป่ะ
เออ
เดี๋ยวที่
จะเลี้ยงพี่เหรอ
ถูกต้อง
เออได้เงินมาจากไหนมีเงินไหมพี่เห็นในบัญชีเงินไม่เหลือเลย
<laughs> เมื่อเช้าไปเล่นเกมมานะคะเกมไก่กระโดดนั่นเองหรือเกม Happy Jump นะคะ
อ๋อพี่เคยเล่นแล้ว
เออใช่
พี่ก็ต้องกระโดดแม่นๆใช่ไหม
ใช่เราแค่กระโดดทับเงินก็ได้เงินใช้ฟรีๆแล้ว
อันนี้คือมันเป็นเกมใช้ความสามารถเลยถ้ากระโดดแม่นคนนั้นก็ได้รับเงินไปเลย
ถูกต้อง ใช่เกม Happy Jump นะคะหรือเกมไก่กระโดดนะคะก็แค่กระโดดทับเงินก็ได้เงินใช้ฟรีๆโบนัสสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ที่เล่นง่ายได้เงินจริงนะคะ ใครที่สนใจเกมนี้ก็นะคะก็ add ไปเลยนะคะ @iget99 นะคะอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยมีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงเว็บนี้เล่นง่ายได้เงินจริงนะคะบอกแอดมินว่ามาจากช่อง Baiyok Story และโบนัสสูงสุดถึง 300% โอเคเดี๋ยวหยกจะพาพี่เลไปซื้อของไปกินข้าวกันเลยไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ ป้าเดิน
เหมือนอยู่ใน snow เลยเนาะ
สโนคือ
หิมะ แบบเกะห้องน้ำแข็งอะเขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> ที่เด็กน้อยชอบไปเล่นอะที่มันมีไฟเนี้ย
อ๋อ อืม เออ โอ้หน้าตาเหมือนพี่เลย ที่อยู่ในโปสเตอร์เห็นไหม
โอ้โหก็เอาไปเปรียบเทียบ
ใส่แมสหน่อยเราอยู่ในห้างเราต้องใส่แมสไปไหนเนี่ย
เราจะไปกินข้าวก่อน
ให้พี่เลือกใช่ไหม
ใช่อยากกินอะไร
อยากกินอะไรดีวะ ชาบูชิดีไหม
ชาบูมันจะนั่งคนละที่ไหมล่ะ
พอไหม ชาบู ฮะ
<laughs> มันจะนั่งคนละที่ไหมล่ะ
เหรอ
ไอพอแต่อยู่ที่ว่าเขาจะให้นั่งด้วยกันหรือว่าเขาจะให้แยกเดี่ยวเพราะจะมีบางร้านเนาะที่ให้นั่งเป็นคู่ได้แต่ว่านั่งเว้นระยะห่างกันบางร้านก็แยกโต๊ะไปเลยคนละโต๊ะอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เออ เราก็ต้องไปดูว่าร้านไหนที่มันสามารถนั่งคู่กันได้ ห่างกันไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้
เหรอ เดี๋ยววันนี้พี่ว่า
กินอะไรก็ได้ประมาณไม่เกิน100
กินอะไรที่แพงๆใช่ไหม
100พอ
เอากินแพงๆใช่ไหม
100เดียวพอ
ร้อยเดียวกินอะไรได้ในห้างวะ
กินลูกชิ้น
ลูกชิ้นไม้เดียวเหรอ
กินกาแฟได้แต่สตาร์บัคกินไม่ได้
เออ สตาร์บัคไม่พอครับผมสตาร์บัคต้องมี200บวกครับกินข้าวดีกว่ากินฟูจิไง
จิเหรอฟูจินั่งคนละโต๊ะไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ฟูจิ ได้ใช่ไหม
ได้มันคือมืดละสู
มืดดิในห้างเขาเปิดไฟน้อยเขาประหยัดไฟ3,000ไปทำอะไรดีวะ นวดก็ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนวดอะไร
เขาไม่เปิดร้านนวดเนาะ
นวดอะไร
วัดอะไรมีเครื่องสำอางเยอะที่สุด
วัดสัน
แทนแทน
เมื่อกี้คิดออกใช่ไหม
ใช่
คอย
บรรยากาศคนก็
ดูว่าพนักงานจะบอกเราเขาจะถามว่าลูกค้ามากี่ที่คะแล้วก็บอกมา2ที่ค่ะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะเราให้นั่งได้แค่โต๊ะละ1ท่านค่ะแต่เรามีโต๊ะข้างๆกันได้ค่ะประมาณนี้ เชื่อ 1,000,000%
เชื่อ บ้าแล้วนั่งคนละโต๊ะกินใครกินมันเหรอ
หนึ่งที่จอดโต๊ะค่ะ
หนึ่งที่ต่อโต๊ะ
กินไหม
ไม่เอาไม่กินหรอกห่างเหินกันเกินไปไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ลองไปดูชาบู
เสียดายลูกค้าเนาะมาตรการแบบนี้คือแบบเสียดายแทนคนที่เปิดร้านอาหารแบบนี้นะครับซึ่งแบบแทนที่จะได้ลูกค้าลูกค้าต้องเดินหนีหมดไม่ใช่แค่เราเมื่อกี้นะเห็นไหมหลายคนเลยที่ต้องเดินหนีหมดเลยคือเราก็อยากกินแต่ให้นั่งคนละโต๊ะเราก็แบบมันบ่คือไหมสูยกตามใจพี่ไหมพี่อยากได้ชุดชั้นในปะ
เอาเลยเอาซื้อให้หยกดิเอาซื้อให้หยกดิ
ฮะ เลือกใช่ไหม
เออเลือกให้หยกดิ
เลือกเลยไหนจีสติงนี่จีสติงซีสติง เอาไหน
คบกันมาหลายๆปีเนี่ยรู้ไซส์ไหม
ไหนจีมีแบบจีสติงไหมครับเสือป่าเสือป่าอะไรเงี้ยครับ
เขาไม่เล่นด้วย
มีแบบเสือป่าไหมครับ
เขามีแต่อันเนี้ยค่ะ
โอ้นี่คือเสือป่าแล้ว เฮ้ยหยกต้องใส่เสือป่าเสือป่าเลยอันนี้เสือป่าแล้ว
ฮะ
ไร้ขอบด้วย
ลายดอก
เอาไหมฮะ เดี๋ยวพี่เลือกให้ เฮ้ย
เลือกเลยนะ
ไม่ต้องห่วงอย่างพี่อ่ะสีเดียวอยู่แล้วในใจ
เลือกให้หมด
เฮ้ยแบบนี้ได้แบบนี้พอได้อยู่แต่ต้องเป็นสีแดง
ใช่ใช่
มีสีแดงไหมครับแบบนี้ ได้สีแดง
มีเหรอ
หรือมีไหมครับไม่มีสีแดง ไหนดูสิโอ้ไม่ได้อ่ะ <laughs> ไซส์ใหญ่เกินไม่ต้องเอาสีแดง อดนะครับน้องๆเจ๊หยกไม่ได้ใส่จีสติงนะครับมันไม่มีสีแดงจริงๆไปหากินข้าวกันก่อนดีกว่า วาซาบิวาซาบิ วาซาบิไม่ถึงอ่ะต้องใส่วาซาบิอีก ดอกนี้ฉุนแน่นอน คุณตา ยอด รอเดือดรอเดือด ยังไม่เดือด ใส่เดียวเดียวเบิร์ดเดย์มันก็เลย มูลปุยแล้วครับพี่น้องเลย ปันหักหมาออกแซม ตับครับผม ตับกับปลาปลาน่าจะยังไม่สุกเอาไว้ก่อนกุ้ง
ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือว่าทำไมผมถึงออกว่าสายพวกเราเนี่ย
นี่
มันก็หลายๆคนนะ
ร้อนก็เหมือนหยกมันกินไม่สนใจเราเลยกินอย่างเดียวของมันเลย
หิว ตอนนี้เราก็สั่งไปรอบที่2แล้ว ซึ่งพี่เลก็ยังสั่งอยู่รอบแรกอยู่เลย นี่แหละมัวแต่เล่นโทรศัพท์ สมน้ำหน้าเนาะแต่ห้างปิดอะเราก็ไม่ได้กิน อันนี้ก็เพิ่งครั้งแรกของ2 เดือน
โอ้2-3 เดือนเลยแหละ
ที่ไม่ได้กินชาบูเนาะกินเสร็จพี่เลจะไปไหนต่อ
ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ใช่มันยังหมดไม่ถึง 4,000 เลยนี่แค่1,000 เดียวเองอีก 3,000
<laughs> ได้งั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ
อิ่มแล้วครับผมเจ้ามือ
เรียกจิบใจขอบคุณพี่ยัง
ขอบคุณมาก
เทคเอาท์ด้วยเข้าใจเปล่า
ได้นี้ด้วย
โอ้ยหมดไปแล้ว
อิ่มจุงหมดเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันดีกว่าวันนี้เป็นวันของพี่อะน้อง
798 คอยคิวเต็มน้ำเพอซะ
ไม่มีพี่ไปดูแล้วซื้อแม่งสักครึ่งหมื่นเลยซื้อให้เข็ด
จ่ายตังค์เองนะ
ตามใจใช่ไหมอะไรหยกจะตามใจไหมหรอ
ได้แล้วถึงต้องของหยกแล้วอันนี้แรก
ไม่มีวัน
ไม่มีวันด้วย
เราต้องมาช้อปปิ้งกัน
เฮ้ยลด30%ด้วยจ้า
เราต้องสแกนเข้าแน่นอนเลยล้างให้มันเปื่อยไปเลยมือ อันไหนใหม่สุดครับอันไหนบ้าง อ๋ออันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่สไตล์ เนี่ยปกติก็ใช้แต่แบบนี้แหละครับผมเสื้อหนังใส่ขับรถไหมล่ะเฮ้ยต่อมาเดของผู้หญิงของผู้ชายวะ มีแต่ตัวที่เราเข้าปกแบบนี้ปะล่ะ
เดี๋ยวให้พี่เลนเลือกเสื้อผ้าก่อนนะคะ น่าจะนาน
นี่เราได้แล้ว2ตัวนี้ ผมพร้อม
แออ้วนนะ
น่าจะเอารัดตัวเอว อันนี้เบอร์ M
แกออกทั้งนมทั้งพุง
กล้ามครับนี่เขาเรียกกล้ามท้อง
ไม่ใช่ รู้สึกมีความสุข
รอไหม
ทำไมกูทุกข์จังเลย แขนรัดไหมอ่ะ
ก็น่าจะประมาณนี้มั้งนะ เอาขอใหญ่กว่านี้นะ เชี่ย นี่คือหุ่นขนาดนี้แล้วเลย น่าจะพอดีเนาะ
เออพอดีแล้วแหละ
เผื่อกล้ามเผื่อไหล่เผื่อปีกถ้าเราเล่นกล้ามออกมามันก็จะสูงขึ้นมา อกก็จะแบบนี้ กำลังเข้ายิมอยู่ตอนนี้ โอ้โหพี่แบบนายแบบเก่าน้อง อ่ะเอาไซส์นี้แล้วก็ XL โอเคไหม
อ่ะพอแล้วถอดเสื้อคืนเขา
คืนบ้าเลย ใส่กลับเลยไม่เปลี่ยนเสื้อตัวเดิมแล้วไปจ่ายตังค์
เพลงดูหอม
มีความสุขมีความสุข เสื้อตัวนี้เฟอร์รารี่เลยนะตัวละครึ่งหมื่นนะน้องตัวนี้สุดปะอันนี้ไปถ่ายที่อู่ไทวันกรุ๊ปที่กรุงเทพอุดหนุนอะไรแต่งพี่เขาก็เลยให้เสื้อมาใส่ไม่มีเฟอร์รารี่ครับกับเขาแต่ยังอยากใส่เสื้อเฟอร์รารี่อันนี้ด้วยนะพี่ อันนี้ตัวที่มันร้องวิววิวใช่ไหมพี่ ใช่ครับผมเป็นตัวสัญญาณ
แกลองเดินออกไปเมื่อกี้ที่พี่เขาไม่ออก
ตัวสัญญาณ โอ้ยามล็อกเลยแหละ ยามล็อกเลย สวัสดีครับสุดเสื้อผ้าไม่ต้องซักใส่เลยชิว
อันนี้ก็ซื้อให้อันนี้ก็ซื้อให้
ๆธรรมดานะเมียรวยนะมีเมียรวยนะ
189 บาทรวมส่งนะคะมีอยู่เดี๋ยวจะหมดแล้วอีกไม่นาน
2,569 ค่ะ
เยี่ยม แก้ว
โทษนะคะ
เอาอะไรอีกดีเอาอะไรเพิ่มดี
ปวดท้อง
น้ำหอมไหม
ว่าแล้วผมซื้อไป
นี่ สุดยอด
นี่
แวะเข้ามาพ่นน้ำหอมแล้วก็กลับบ้าน
รู้สึกข้อความ KBank เข้าหลายรอบแล้ว
เข้าเพราะ
เงินออก
แก้ว ก็สุดครับขอบคุณหยกมากเลยวันนี้พี่ถือว่าเป็นความสุข นิดนิดอะไรฮะ หาเรื่องเด็กแล้ว
ที่ได้มาแล้วแชป
ว้า
อาจจะน้อยชิ้นราคาแม่งก็สูงชิบหายเลย
ชิ้นละพันกว่าได้ขนาดลดแล้วนะ
คลิปนี้ก็หมดเยอะแล้วนะ
มีความสุขมากคลิปนี้เป็นวันของพี่อะครับ
เดี๋ยวย้ายถึงวันของหยกเนาะเอ้ยสบายสบายเดี๋ยวหยกจะเอาให้หนักกว่านี้คูณ2คูณ3ไปเลยถ้าใครโอเคนะคะ
อันนี้แค่ชิวๆพี่ไม่อยากแบบกลัวหยกไม่มีเงินกินข้าวไม่เหลืออะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ถ้าพี่จะเอาจริงๆอะ หมดบัญชี
งั้นงวดหน้าซื้อจีสติงให้นะ
จัดไป จะเอาไปทำอะไรจีติงนี่
ไม่รู้ว่าไปทำอะไร
เดี๋ยวไปหาอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ยังไม่อันนั้นไม่ใช่ โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจเล่นเกมก็ add ไปเลยนะคะ @iget99 นะคะมีเกมหลากหลายชนิดให้เลือกเล่นเลยอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยมีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ บอกแอดมินด้วยว่ามาจากช่อง Baiyok Story รับโบนัสถึง 300% สำหรับคลิปนี้ ไปแล้ว หมดแล้วตอนนี้หมดบัญชีแล้วเนี่ย ดูหน้ายิ้มแบบ
มีความสุขครับ
ความสุขมากเลยนะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย
เออ
I get that. I get that. I get that. เว็บออนไลน์ไว้ใจ I get that.